พูดไว้
แย่งกันมาเลย ใครมาก่อนกินก่อนเลยนะจ๊ะ จานนี้สาม จานนี้สี่เลย สี่ตัวเลย จานนี้หน่อหน่อสอง อือหือ
ไหนบอกให้เสียงในฟิล์มไง
มาเขาไทยต่อ ได้เขา เอาเชื้อบอกอะไรก็
บัวบตัด
อ่ะ
เพิ่มเพิ่มเพิ่มด้วยเพิ่มด้วย อ้วนได้ที่เลยครับพี่น้องครับ
เอา จะเพิ่มตรงไหนกดหน่อย ถอย
ของเหยียบของ ของเหยียบของกินเนาะโอ้ อาหารมื้อนี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง present
เยอะ
โอ้ย ประกอบไปด้วยไข่ไก่หนึ่งฟอง
โอเคค่ะ
ไข่แดงเหรอ ซีรีแลกรสปลา
สูตรมาว่า
อาจสูตรปลาก็ได้ แล้วก็คานิน่ารสแกะ สำหรับลูกสุนัข ปั๊ปปี้ นมสด บอกด้วยไหม นมสด อะไรอีกนะ แครอทต้ม
ชีสเบา
ชีสเบาๆหนึ่งชิ้น กินดีกว่าคนอีกค่ะ
ๆเดี๋ยวโวยวายนะคะ
วันนี้แม่นิวทำน้อยไปเหรอ หมดภายในไม่กี่นาที ไม่มีทีท่าว่าใครจะยอมใครเลย
เติม เติมน้องคะ หลบหน่อยค่ะ เติมเติมเติมจะเติมให้นะคะหลบหน่อยค่ะ แบบไหน มาหน่อย
เอ้ยมาเอาปลาแดกใส่น้ำมันแล้ว วิตามินสูง พูดเล่นนะคะ มะขามน้อยแห่งบ้านไซมูลอำเภอจังหวัดยโสธร มีโวยวายอีกต่างหาก
อย่าเถียงกันนะคะกินดีนะคะ หมดแล้วหมดเลย เจอกันรอบเย็น
อดัมนี่คือน้องอดัมประจำบ้านเรา โอ้ย โอ้ยแต่ก่อนจับมันได้อยู่ เอา เอา เอาจับให้แน่จับให้แน่ โอ้ สาบานได้ว่านี่คือพุง พุงกระจิ
ยังไม่อิ่มเลยดูหน้าผมก่อน
ไอ้ยะ น้องอดัม
อันนี้เอามุมเมา
มุมมองมากๆ
เอามุมเมา
เอาปล่อยผมลงปล่อยผมลง
อันนี้ อร่อย
<laughs> อร่อยมาก
อย่ารบกวน อันนี้
อย่ารบกวนเวลากิน
เลียเลยครับในถาดก็เลียเลยครับ
เอานิ้วนิ้วถ่ายอย่างนี้เวลาถ่ายเอาลงมันจะไม่เป็นแบบเอียงๆบอก
ยังไง
เออช่างมันเถอะ เดี๋ยวค่อยมามาใส่กราฟงกราฟิกเอาแล้วกัน ตัวนี้กำลังกลายเป็นหมาสงสัย แบบไหนดีลูก ไม่รู้สุด นี่แหละ
เออถ้าจะกินอย่างนี้ลงไปนั่งในหม้อเลยดีกว่าไหมครับ นั่งในหม้ออาหารเลยดีกว่าไหมครับ
สาบานว่านั่นคือพุง
นี่ครับ
สาบานได้ว่านี่คือพุง
ไม่ ไม่ใช่นี่ครับ
โอ้ย อันนี้เขาเรียกว่าแซนด์วิชปัก
รออาการครับ
แหมออกออกแนวเกย์แล้วเนี่ย
เอาผ้ามา
ต่อไปเป็นกระบวนการการเอ่อเช็ดปากนะคะ อืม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 
ชอบก่อน
มัน stop ยังไงอะ ขั้นตอนนี้คือการหลังจากที่มูมามกันเรียบร้อยแล้ว การเช็ด ล้าง เป็นลายตัวไป
ล้างที่นี้
เขาไม่มีกิมมี่นะ เขาเป็นผู้ชาย
ตกน้ำผมกันไปเลย
อุ๊ย ร้องไห้ด้วยด้วยจะบอกให้ หันหน้าหล่อๆหน่อยสิ
ไม่อยู่เว้ยสุดเท่
เจ็ดยาง หนาวแล้วนะ ไม่แล้วเด็กน้อย แล้วมันเป็นไรมากไหมนี่อ้ายมาเช็ดกางเกงฉัน
อุ้ย
อ๋อ ยังเหลือเยอะอยู่นะนิวอาหารน่ะ คล้ายกันกินมุมมาเนาะ เจ็ดนาทีแล้วนะนิว ถ่ายไปเรื่อยๆเนาะ อ่ะ
ไม่มีคนดูเยอะขนาดนั้นหรอก
ปิดเลยวะ
มันนาน
บายบายไปด้วยภาพความเละเทะ และ เด็กชายดำดำ